อืม นี่พวกเราจะเข้าคณะไหนกันดีอ่ะ
เออ นั่นดิ คิดจนสมองจะระเบิดแล้วน่ะ โอ้ยเลือกไม่ถูกอ่ะ
อืม ฉันอยากเรียนอะไรที่มันแบบ cool ๆอะแก แต่ฉันก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรมันจะ cool สำหรับฉันอะ
ฉันว่าเราลองไปขอพรกันดูดีไหม
ฮะ ขอพร เอาจริงดิ
เออดิศาลเจ้าญี่ปุ่นไง เขารีวิวกันว่าแม่นนะเว้ย โดยเฉพาะเรื่องเรียนเรื่องงาน ไปไหม
ไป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 ด้วย
ก็น่าสนนะ
ไปก็ไป
มาทุกคนเราจะมาไหว้แบบญี่ปุ่นกัน ทำแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็โยนเหรียญ ขอให้พวกเราเจอคณะที่ใช่ สาขาที่ชอบด้วยเถิด เจ้าพระคุณ
โย่วัยรุ่นทั้งหลายอยากมี future ใช่ไหมล่ะ
ท่านเทพตัวจริงเสียงจริง ขอหวยได้ป่ะครับ
หวยอะ no no แต่ถ้าอยากเรียนต่อด้านไอที follow me follow me พวกเธอทั้งหลายอยากรู้ใช่ไหมล่ะ ว่า ไอ ที ที เอ็น ไอ เนี่ย มันสุดยอดขนาดไหน งั้นเตรียมตัวให้พร้อม My brother and sister ท่านเทพเทนชินจะพาทัวร์แบบ non-stop ด้วย flow นี้ Yo are you ready? อยากเป็นโปรแกรมเมอร์สมองกล้าหรือ dev สุดเท่ช่วยโลกพัฒนา Coding Cloud Network เราก็มี Cyber Security อันนี้ก็ดี หลักสูตรครบครันทันสมัย เพราะไทยกับญี่ปุ่นเขาร่วมมือกันมา ถ้าชอบเทคโนโลยีไม่ต้องกลัวเสียเวลา สมัครมาเลยสาขาไอที
หู เขียนโค้ด สร้างแอป นี่มันทางของฉันชัดๆ
จะถ่ายรายการหรือถ่ายอีเวนต์ให้ดูดีถ่ายภาพวิดีโอหรือกราฟิกก็เต็มที่ทางด้าน digital marketing เราก็มียูทูบเบอร์ขายของยอดปังทุกนาที ยกระดับดีกรี production พร้อมจะปั้นให้เป็นตัวท็อปวงการนี้ อย่ารอช้าเข้ามาที่ ดี ซี โอกาสดีๆของเราครีเอเตอร์
หู คอนเทนต์การตลาดสร้างแบรนด์เลิศสุด
ถ้าชอบวิเคราะห์ธุรกิจฟังให้ดี ทำยังไงให้ลูกค้าเราไม่หนีเปลี่ยน Data เป็น Insight ในทันทีธุรกิจพัฒนาคนทำก็ happy ได้ประยุกต์ใช้เครื่องมือที่หลากหลาย ไอ โอ ที เอส เอ พี อี อาร์ พี อีกมากมาย ใช้ เอ ไอ ช่วยตัดสินใจให้เฉียบคม นี่ครับผมสาขา บี ไอ
ตอบโจทย์ธุรกิจยุคใหม่ แน่นอน
วิเคราะห์ข้อมูลช่วยธุรกิจน่าท้าทายมากค่ะ
อยากทำเกมแอนิเมชันเราก็มี เอ อาร์ วี อาร์ เอ็กซ์ อาร์ ต้องที่นี่ เริ่มตั้งแต่คิดจนผลิตและเผยแพร่ ครบจบแน่เรื่องมัลติมีเดีย ห้องแลบที่นี่เขาก็ทันสมัย Immersive Room ก็มีอ่ะ นี่ไงครบจบที่นี่ไม่ต้องไปไหนไกล เอ็ม ที ไทยญี่ปุ่นให้อิรัชชัย
โห เกม แอนิเมชัน วี อาร์ นี่แหละโลกของผม
จะชอบ Data Science หรือ Data Analysis เชิญสาขานี้เลยครับ ไม่ต้องคิด วิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกไปให้สุด Machine Learning เอ็น แอล พี ไม่สะดุด Big Data ที่เก็บไว้บนคลาวด์จัดการง่ายๆ เพียงแค่รู้ Know How เริ่มสอนให้ตั้งแต่ต้นจนชำนาญเรียนจบแล้วก็พร้อมทำงานได้เลย What do you think เป็นไงชอบปะ
ชอบครับ เอ ไอ Big Data เทคโนโลยีพวกนี้มันเปลี่ยนโลกได้จริงๆนะเนี่ย
เป็นยังไงล่ะวัยรุ่น ที่นี่มันสุโกยเดสเน่มีทั้ง ไอ ที เอ็ม ที ดี ซี ดี เอส และ บี ไอ ทำได้ภาษาญี่ปุ่นเพิ่มไป มีให้ Collaboration กับหลายสถาบันและองค์กรชั้นนำ เลือกที่ใช่เรียนที่ชอบ แล้วมาเป็น ไอ ที TNI แบบสไตล์ญี่ปุ่นกับพวกเรา